สวัสดีครับช่อง Souls Lover นะครับถ้าคุณชอบเกมโซเราคือเพื่อนกันนะครับ ไกด์บทสรุป 100% ของเกม Dark Souls ภาคที่ 2 Scholar of the First Sin นะครับสำหรับ EP นี้เป็นตอนพิเศษนะครับ EP ที่ 35.5 นะครับ วันนี้จะพาไปทำ quest บองบองคลายเครียดกันนะครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนผ่านช่องทางการสมัครเป็น Membership ทุกท่านนะครับคุณออนโซเลฟนะครับคุณเคน9 Triple Six นะครับคุณยามี่เกมหรือว่าคุณศิลาชเลการนะครับคุณทิติพงศ์วัฒนะโนนเสถียรคุณเซนแสงสุขใสคุณพันวษาเพ็งคำแล้วก็คุณเรนเดียนะครับและขอขอบคุณ Super Thanks 100 บาทจากคุณสันติภาพสุคนธประดิษฐ์นะครับแล้วก็40 บาทจากคุณพันวษาเพ็งคำด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ quest ที่จะพาไปทำก็เป็น quest ที่ไม่ได้มีสาระอะไรมากซึ่งถ้าใครไม่อยากทำก็ข้ามไปก็ได้ เป็น quest เกี่ยวกับหมูอีกแล้ว ก่อนหน้านี้เราเคยทำ quest หมูที่ Brightstone Cove มานะครับ วันนี้จะเป็น quest ลูกหมู ที่มาจูล่านะครับถ้าเพื่อนๆจำได้มันจะมีลูกหมูอยู่3ตัว จะอยู่ตรงซอก เนี่ยนะครับ ซอกข้างบ่อน้ำเนี่ย มันจะมีหมูน้อยอยู่3ตัว ซึ่งไอหมูพวกนี้ก็จะ drop Crack Red Eye Orb ทำไมผมฟันไม่โดน มันจะ drop Crack Red Eye Orb นะครับ หมูพวกนี้เราก็อาจจะรู้สึกว่ามันไม่น่าจะมีอะไรน่าจะใส่มาตลกตลกแต่จริงๆมันมี quest อยู่นิดนึง คือ ถ้าเรา จัดการหมูพวกนี้นะครับ ซ้ำไปเรื่อยๆจนครบ12ครั้ง มันจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น อันนี้จริงๆก่อนหน้านี้ผมก็เคยมาจัดการมันไปบ้างแล้วรอบ2รอบนะครับก็ผมจำไม่ได้แล้วว่ากี่รอบเดี๋ยวจัดการอีกสักรอบนึงแล้วจะขออนุญาตจำคัดแล้วกันไปตอนที่ครบ12รอบแล้ว อันนี้ผมก็จำไม่ได้นะครับว่ากี่รอบ เดี๋ยวผมจะ วิ่งวนมาจัดการมันแล้วก็วาร์ปกลับอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะทำซ้ำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวพอครบ12ครั้งเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตคัดตรงนี้นะครับ โอเคครับตอนนี้ผมจัดการหมูน้อย3ตัวครบ12รอบแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น หลังจากที่เราจัดการหมูน้อย3ตัว12รอบนะครับ จะกลายเป็นหมูไซส์ใหญ่ขึ้นมา2ตัวอย่างนี้นะครับ ทีนี้ ผมก็จะทำซ้ำกับไอ้2ตัวนี้อีก12รอบนะครับ เดี๋ยววิ่งมาสู้อีกสักรอบแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวจำคัดอีกรอบ ไอ้2ตัวนี้ก็ drop Cracked Red Eye Orb เหมือนกันนะครับ มันก็จะกลายเป็นใน2ตัวนี้ไป drop ไหมไม่ drop ผมก็จะทำเหมือนเดิมนะครับก็จะวิ่งไปไปมาๆอย่างนี้12รอบ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีหนึ่งว่า ตอนที่ฆ่าไอ้2ตัวนี้ครบ12รอบแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตคัดอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมจัดการหมูตัวใหญ่ไปครบ12รอบแล้วนะครับ มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น หลังจากจัดการหมูตัวใหญ่ไป12รอบนะครับก็จะปรากฏ หมูโคตรใหญ่ ซึ่งมันจะ drop Cracked Red Eye Orb 3อันนะครับ แล้วก็หมูตรงนี้ก็จะสูญพันธุ์แล้วถ้าเราวิ่งมาก็จะไม่มีอะไรละ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นมินิบอสตัวหนึ่งนะครับที่ต้องเจอด้วยวิธีนี้อย่างเดียว ถ้าวิ่งไปก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นละ ก็เป็น quest ตลกๆนะครับที่ถ้าใครไม่อยากทำก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องทำก็ได้ มันไม่ได้มีสาระอะไร โอเคหมูสูญพันธุ์ จบ quest หมูหมูที่มาจูล่านะครับก็หวังว่าคลิปนี้ จะมีประโยชน์หรือเปล่า ก็เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ใน EP ที่36นะครับก็จะกลับมาจริงจังอีกรอบแล้วสำหรับ EP 36 ก็อย่างที่เคยบอกไปแล้วนะครับว่าจะเริ่มขึ้นรอบ NG+ นะครับแล้วก็จะไล่ทำกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับการเก็บ Platinum ต่อไปนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับรวมถึงผู้สนับสนุนทั้งที่ผ่านช่องทางการสมัครเป็น Membership แล้วก็ Super Thanks ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ